วันนี้เราก็จะมาพูดถึง <coughs> ประสบการณ์ก่อนเลยที่ว่า ผมได้เริ่มต้นเข้ามา ผมเริ่มต้นที่มาเป็นช่างตัดผมนะผมเริ่มจากความชอบ ความชอบส่วนตัวเลยที่ว่าเอ้ยเราเป็นคนที่ชอบมอง ทรงผมลูกค้าทรงผมคนเดินผ่านไปผ่านมา มองช่างตัดผมว่าตัดยังไงออกแบบไหนทั้งที่เราไม่มีความรู้เลยเลย แต่เราชอบแล้วผมก็ได้ลองตัดผม อ่าน้องๆที่ผมรู้จักแล้วกันได้ลองตัดดูเฮ้ยกูก็ตัดสวยนี่หว่าประมาณนี้แต่ว่าซึ่ง มันอาจจะเป็นความรู้ผิดเพราะเราไม่รู้ก่อนว่าไอ้ขาวนวลกลืนคืออะไร การขึ้นไถขึ้นน่ะคืออะไรเป็นยังไงเรารู้เลยว่าเออตัดแบบนี้นะแต่คนธรรมดาที่ไม่มีความรู้เลย ก็มาลองตัดดู แล้วก็เกิดความชอบจากวันนั้นมานะฮะ อ่าเดี๋ยวครั้งต่อไปผมจะพูดถึงเกี่ยวกับ อะไรดีอ่ะ อ่าเกี่ยวกับการที่
เรื่องนายตายแล้ว
เข้าไปเป็นเรียนแล้วว่าเราจะเห็นอะไรบ้างนะฮะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้รู้ข่าวใหม่ๆแล้วก็คลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ